และแน่นอนครับสัปดาห์นี้ครับมีประเด็นให้เราต้องติดตามมากมายครับ Key Takeaway ที่เราจะบอกให้กับนักลงทุนสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างครับพี่มิกครับ
ครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่มีการถือครองการลงทุนตามที่เราเรียนไปตามที่เราแนะนำไป นะครับซึ่ง ในสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกท่านก็เองคงเห็นแล้วว่าตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงใช่ไหมครับดังนั้นสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเองก็ต้องเรายังมองว่าโมเมนตัมเชิงบวกของตลาดหุ้นเนี่ยยังคงมีอยู่ นะครับและตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อ จากอะไรจากการที่เรามองว่าตอนนี้ จากตัวเลขอัตราการว่างงานของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นพร้อมกับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อโดยเฉพาะเงินเฟ้อพื้นฐานที่ปรับตัวลงมาเนี่ย มันทำให้ตอนนี้ตลาดเขาเรียกว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างแน่ชัดว่า เดี๋ยวการประชุมเฟดครั้งหน้าในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ถึงนี้เนี่ยเฟดมีโอกาสที่จะปรับท่าทีมาเข้มงวดน้อยลงได้ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่เรามองว่ามันจะทำให้ โมเมนตัมการปรับตัวขึ้นของตลาดเนี่ยมันยังคงอยู่ต่อไปจนกว่าจะถึงการประชุมเฟดครั้งหน้าเลย นะครับแต่ส่วนในระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาก็ยังคงมีความเป็นไปได้แต่คงจะไม่แรงมากนักนะครับซึ่งในระหว่างทางเนี่ยเราเองต้องมาจับตาดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจและเหตุการณ์ที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่เราต้องจับตามองก็คือตัวเลข PPI ของสหรัฐที่เดี๋ยวจะประกาศออกมาในช่วงค่ำคืนนี้นะครับถ้าออกมาแล้วปรับตัวลงตามตัวเลข CPI เนี่ยก็ย่อมทำให้ตลาด หุ้นมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปได้อีกนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลข Retail Sales ของสหรัฐที่ ถ้าเกิดออกมาดีเนี่ยคนอาจจะไปมองว่าอย่างนี้เงินเฟ้ออาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปหรือไม่นะครับแต่เรามองว่า
อืม
อาจจะออกมาดีแต่อาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนตลาดคาดเพราะว่าเฟดเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยไปมากแล้วย่อมทำให้ตัว demand เนี่ย มีโอกาสชะลอตัวลงนะครับซึ่งถ้าเกิด Retail Sales ออกมาไม่ได้ดีมากเท่าที่ตลาดคาดเนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้การคาดการณ์ว่าเฟดจะต้องมี dovish pivot เนี่ยยังคงอยู่ในตลาดนะครับ แล้วก็สำหรับสุดท้ายเราเองก็อาจจะต้องมาจับตาดูประเด็นสำคัญที่จะเกิดขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นทั่วโลกได้บ้างนะครับได้แก่ ความคืบหน้าของผลการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะออกมาเป็นทางด้านที่เขาเรียกว่าสภาผสม นะครับแล้วก็รวมถึงการประกาศผลประกอบการของพวกหุ้นกลุ่ม
อืม
retail ในสหรัฐซึ่งตัวนี้เองก็มี ทาง Home Depot ประกาศออกมาแล้วก็ดีกว่าคาดด้วยถ้าเกิดสมมติว่ากลุ่ม retail สหรัฐประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดทั้งหมดเนี่ย เราก็คาดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดได้ นะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องมาจับตาดูว่าในวันพฤหัสนี้ที่ทางรัฐบาลใหม่ของรัฐบาลใหม่อังกฤษเนี่ยเขาจะมีการประกาศแผนมาตรการทางการคลังตัวใหม่ ดูซิว่า เขาจะมีการปรับท่าทีไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับการที่รัฐบาลคุณลิสทัสมีการประกาศ ตัวมาตรการที่เรียกว่า mini budget ออกไปและทำให้ตลาดเกิดความหายนะขึ้นหรือไม่นะครับ
อืม โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่พี่มิกบอกว่าเราต้องจับตามองสัปดาห์นี้นะครับ จริงๆแล้วหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อแหละครับ ถ้าเกิดเงินเฟ้อออกมาน้อยกว่าคาดเนี่ย
ใช่ครับ
ตลาดหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวต่อไปได้เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นในภาพของการลงทุนนะครับ กองทุนที่เราแนะนำนะครับ ก็จะมีอยู่หน้านี้เลยแล้วกันนะครับ เซตกองทุนที่เราแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเซตเดิมนะครับ เรายังคงให้สะสมตัวของ Core Portfolio อย่างเป็น ttb Smart Port นะครับ ก็สามารถทยอยสะสมได้ต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ตัว Satellite Port นะครับ ไม่ว่าจะเป็น KT Finance TMB ES Shield TMB Japan Active Equity ESUS Tech นะครับ TMB US Blue Chip TMB India Active Equity KT ASEAN ES Indonesia ก็ยังคงให้ทยอยสะสมได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนสำหรับตราสารหนี้ต่างประเทศอย่าง TMB GF หรือ Global Bond นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย bond yield เนี่ย 10 ปีปรับตัวลดลงมาอยู่สู่ระดับ 3.8 กว่านะครับ จาก 4 กว่า ซึ่ง outlook ว่าจะลงไปขนาดไหนมี upside gain ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่มิกจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ Global Bond ก็ยังคงให้ทยอยสะสมนะครับ เช่นเดียวกันกับ KTCS Bond TMB ESGS Bond และ TMB G Income ก็ให้ทยอยสะสมทั้งหมดนะครับ ส่วน Thematic ครับ ลงทุนระยะยาวอย่าง UEV ยังคงให้ทยอยสะสมได้เช่นเดียวกันนะครับ มองภาพการลงทุนระยะยาวสำหรับธีมรถ EV นะครับ ถัดมาครับก็ถ้าพักเงินนะครับก็จะมาเป็นกองนี้นะครับ เช่นเคยครับ TMB TSD Plus นะครับทยอยขายทำกำไรยังเป็นตัว KT Energy ใครมีกำไรแล้วเนี่ยแนะนำให้ทยอยขายนะครับ เพราะว่ามองว่าราคาน้ำมันมีโอกาสย่อตัวหลังจากนี้นะครับ ส่วนถือครองครับเซตเดิมครับ TMB ESG Core นะครับ T Premium Brand 1 UGG TSG Green SCB USAA และ TSG Tech นะครับ G Green เริ่มกลับมาแล้วนะครับ แฟนๆ G Green อดทนรอนิดนึง ถ้า sentiment บวกกลับมาเนี่ย G Green ก็น่าจะกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกครับที่มี PIPF นะครับ Principal I Prop D นะครับ TMB Goals ยังคงให้ถือครองนะครับ ส่วนชะลอการลงทุนครับ เช่นเคยครับ กองทุนที่เกี่ยวกับหุ้นจีนครับ TMB ES China A TMB Corp UCI TMB AGLF นะครับ ยังคงให้ชะลอการลงทุนอยู่ แต่ว่าสัญญาณรอดูให้มันชัดเจนมากขึ้นมากกว่านี้ก่อน เราถึงจะมีการ call เข้านะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น